คลิปนี้ขอฝากถึงดาว TikTok รุ่นใหญ่ ที่ขายผลไม้ที่อะไรชื่ออะไรนะอะไรอะไรสดจากสวนสดจากสวนผู้ติดตามเป็นล้านเลย หนูรู้ค่ะว่าพี่เข้าวงการนี้มานานแล้ว แต่ องุ่นบ้านพี่สุกแล้วหรือยัง บ้านหนูมาดูค่ะ เห็นอะไรไหมคะหนู พี่เห็นอะไรไหมคะ สุกแล้ว องุ่นสุกแล้ว พอพี่มาบ้านหนูปุ๊บ กลับไปปั๊บลูกหนูตุ่มตุ่มตุ่ม นี่สุกแล้วค่ะองุ่น และองุ่นพันธุ์ไรไซตามะค่ะ บอกเลย มาดูกันใกล้ๆนี่องุ่นบ้านเราก็มีกินสดได้ นี่มาจ้ะ เหมือนแจ๊บ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขออวดหน่อยเถอะนี่อะโวคาโดค่ะ นี่ อันนี้สุกพร้อมรับประทานค่ะ